ภาวะภูมิไวเกินจากยาเคมีบำบัด Hypersensitivity Reaction การรักษาโรคมะเร็งแต่ละชนิดจะมีวิธีการรักษาที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของตัวโรค ระยะของโรค รวมถึงความเหมาะสมของผู้ป่วยแต่ละราย ยาเคมีบำบัดหรือ chemotherapy คือการให้ยาเพื่อยับยั้งและทำลายเซลล์มะเร็ง ซึ่งยาเคมีบำบัดสามารถก่อให้เกิดผลข้างเคียงได้ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ซึ่งจะมีความรุนแรงแตกต่างกันตามชนิดของยา รวมทั้งมีโอกาสทำให้เกิดภาวะภูมิไวเกินได้ โดยภาวะภูมิไวเกิน หรือ Hypersensitivity Reaction คือปฏิกิริยาของระบบภูมิคุ้มกัน ที่จะตอบสนองต่อยาเคมีบำบัด อาจพบอาการได้เล็กน้อย จนถึงอาการรุนแรง
โดยบุคลากรทางการแพทย์ได้มีแนวทางป้องกันการเกิดภาวะภูมิไวเกิน โดยการซักประวัติ ประเมินความเสี่ยง ให้ยาเพื่อลดผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น บันทึกสัญญาณชีพก่อนและระหว่างเริ่มยาเคมีบำบัด รวมถึงค่อยๆ ปรับอัตราเร็วของยา เพื่อลดความรุนแรงหากเกิดภาวะภูมิไวเกิน และอยากขอความร่วมมือทุกท่าน สังเกตอาการและประเมินอาการของตนเอง เพื่อร่วมกันลดอัตราความรุนแรงของภาวะภูมิไวเกินได้
ซึ่งหากสามารถสังเกตอาการได้อย่างรวดเร็ว แจ้งพยาบาลได้ทันที จะส่งผลให้สามารถลดความรุนแรงและอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้
อาการภูมิไวเกินที่อาจเกิดขึ้นได้หลังได้รับยาเคมีบำบัด มีอาการออกร้อนตามตัว หน้าแดง มีผื่นคัน วิงเวียนศีรษะ มีไข้ แน่นหน้าอกหายใจลำบาก หายใจมีเสียงวี้ด ซึมลง
ซึ่งหากมีอาการดังกล่าว ให้รีบแจ้งพยาบาลทันที เพื่อให้การประเมินและให้การพยาบาลเบื้องต้น ลดความรุนแรงของอาการที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ